แฟนช่อง7กรี๊ดแตกอดีตนางเอกโผล่หน้าจออีกครั้ง หลังหายไปกว่า7ปี สร้างความเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆช่อง7ไม่น้อย เมื่อรายการ7สีคอนเสิร์ตออนทัวร์คว้าพิธีกรคู่ขวัญในตำนาน อย่างน้ำ รพีภัทรและเชียร์ ฑิฆัมพร คัมแบ็กรายการอีกครั้ง งานนี้แค่เสียงเช็คไมค์ของสาวเชียร์ก่อนเริ่มรายการ คนที่ยืนรอบๆพูดดังขึ้นมาว่า เชียร์เชียร์มาแน่เลย และก็จริงๆ เมื่อสาวเชียร์โผล่ขึ้นมาเวทีแบบเซอร์ไพรส์สุดๆ ซึ่งนี่ถือเป็นการคัมแบ็กหน้าช่อง7อีกครั้งในรอบ7ปี หลังหมดสัญญาและผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ